สวัสดีทุกคนนะวันนี้เราก็กลับมาเล่น Enlisted นะฮะแม่มารอดูกันว่าจะเป็นยังไง ไม่เห็นสารเลยวะนี่เกม Play ไฟนะเว้ย โอ้โหวันนี้มันมีแต่อัพบิทแปด แม่งเกมเกรดปีนะทุกคนไม่ต้องกลัว แต่ใครว่ากราฟิกมันห่วยเนี่ยเอาจริงมันจะโหลดไม่เสร็จเลยนะแต่ผมมาเล่นก่อน นี่มันจะโดดข้ามยังไงเนี่ย โอ้โหเดินทะลุมาด้วยเนี่ย เดินอ้อมได้ไหม อ๋อต้องหันมุมกล้องขึ้นได้โอ้โหยาก มี Happy Feedback แต่ไม่มี Happy Trigger นี่มันเกมบ้าอะไรเนี่ย เอาจริงๆผมเดินทะลุมันเลยก็ได้นะ เพราะเกมแม่งเกรด B ก็งี้แหละ เออนี่ทำได้ดีอยู่นะไม่เลวนี่เกมเกรด B นะเนี่ย เกมกับหนังต้องมีเกรดเหมือนกันแต่เกรด B กูไม่โอเคเท่าไหร่กูชอบ A มากกว่า B เพราะมันตัวแรกสุดเลย มีแค่ A เดียวที่ไม่ชอบอะแหละ เออต้องเตรียมตัวฝึกฝนการยิงปืนเนี่ยมีค่า stamina ด้วยโอ้โหไม่เลวไม่เลวเนี่ย กูเล่นแบบสูตรโกงโบราณเลย นะฮะจำเอาไว้ว่าเวลายิงมันทำแบบนี้กันนะฮะนี่คือการยิงที่ถูกต้อง
Soldier, return now!
นี่ไงฮะหลักการยิงปืนที่ถูกต้องผมสอนคุณแล้วจำเอาไว้นะทุกคน ต้องกดค้างด้วยโอ้โหโคตรลำบากเลยเว้ย ดูการเดินของมันเยี่ยพอกับ Call of Duty เลยเว้ย ว้าว เราหูอื้อโอ้โหสมจริงเราเวียนหัวด้วย อ๋อเราเป็นหน่วยอื่นได้เอ้ยดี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  จะเป็นหน่วยอื่นยิงปืนกลมั่งละดีเลย โอ้โหแรงดีดไม่ แรงดีดปืนไม่สั่นในจอยกู น่าจะเชื่อเพื่อนผมที่บอกว่าเกมมันต้องห่วย ภาษาอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ไทยและอังกฤษแน่ๆที่รู้นะ และจีนก็ไม่น่าใกล้เคียงเลยญี่ปุ่นก็ไม่น่าใช่ โอ้โหเงาเกมนี้ดีมากเลยเนี่ยดีกว่า Cyberbug เยอะ นี่ขนาดเกมเกรดบีนะเนี่ย เกรดเอสู้ไม่ได้บางที ถ้าโรงพยาบาลในตำนานนะเนี่ย มันไม่สั่นเลยเว้ย กูน่าจะตั้งสั่นออกไปตลอดนะ นี่สิเรียกว่าเกมเกรด A หรือว่า B บวกวะ โอเค มันมีโหมดให้กูเลือกอะไรบ้างเนี่ย ควาดเนี่ยนะแค่4เดี๋ยว แคมเปญให้กูเล่นบ้างไหมเอาจริงๆเถอะขอร้องอย่าเล่นแคมเปญมาก มันสั่นแบบธรรมดาไม่ค่อยมีความพิเศษ 100% นะบอกไปชดไปงั้นแหละ เอ มัน option ดิ เฮ้ยกราฟิกปรับได้ด้วยเหรอเฮ้ย กลางๆไว้ medium ไว้ก่อน นั่นให้กู setting อะไรวะเนี่ย Blood on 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 point in โอเคดีผมตั้งเอาไว้หมดเรือดีดี Voice chat off ดี เหมือนกูเป็นเมาส์ในตัว ส่วนกราฟิกไม่มีประโยชน์อะไรเลยไม่ต้องตั้งก็ได้หรอกมั้ง เอาจริงเขาบอกว่าเกมมันติดตั้งยังไม่เสร็จนะแต่ผมแอบลักไก่เข้ามาเล่นล่วงหน้าก่อนชาวบ้าน มันอาจจะยังเพราะว่ามันโหลดไปได้แค่ 70% เองมั้งเนี่ยเอาจริงจะเป็นเกมอื่นมันไม่ได้นะแต่เกมนี้มันเสร็จได้ว่ะ ถามผมก็งงเหมือนกันว่ากูเข้ามาเล่นได้ยังไงนะมันยังโหลดไม่เสร็จเลยนะเอาจริงๆมันโหลดแบบโอเค PlayStation มันก็อย่างเงี้ยแหละ โอ้โหมันไม่สั่นนะผมไม่ชอบตรง อ๋อเราห้ามอินไป เล่นกับบอทก็ไม่แย่นะภาวนานะ มี Haptic Feedback มี feeling กับ Haptic Feedback ดีมากนะแต่ Adaptive Trigger นี่ต้องมาค่อยมาต้องมาเคลียร์กันหน่อยอะ โดน ไม่โดน ไม่เห็นได้เรื่องเลยฝีมือมึงอ่ะกูไม่ได้เรื่องเหมือนกัน นี่มันยิงกูหรือวะ ไอ้บอท นี่กูมาเจอไฟแล้วใช่ไหม ไอสัตว์ นี่ขนาด นี่กูต้องเป็นลัมโบ้ขนาดไหนถึงจะรอด มาเลยเพื่อนมันงูอยู่แล้วโอ้โหเราต้องเข้าบอทตัวอื่นด้วยอีกนี่ โอ้ยเกมไม่ธรรมดานะเว้ยโอ้โหแม่เกมดีเว้ย ไม่เลวเว้ยเฮ้ย มันหมอบเว้ยมันเก่งมันเก่ง ไม่ได้เรื่องเลยกู มันต้องกดค้างเพื่อ reload อะมันนานอะ reload ช้า โหเกมไม่ธรรมดาโอ้โหแล้วปีนโอ้โหโคตรสมจริงเลยอะ แม่งเลยดิเกมโคตรดีเลยว่ะกราฟิกแม่งไม่ธรรมดา นี่สิว่าเกมเกรด B โอ้โหกระจกโอ้โหสมจริงมากมันถล่มแบบสมจริงมีมิติ เกมนี่มันภาพสวยไหมเหรอภาพโอเคเลยเนี่ยโอ้โหภาพ detail ดู detail โคตรดีเลยว่ะ แหละเราไปตามกูกัน มามึงไหมหมด มีใครจะมายิงไหม อ้าวกูยิงมันโดนนะ มา ใครบอกว่ากูจะต้องมาตายไม่ดิกเรียกว่าเลือดตนเองละเล็งมัน เอาไอ้สัส อันนี้ตาของจริงละ โห มันพยาค่ะ ไม่เคยขับรถถังหรอกนะครับแต่ผมจะมาลองขับวันนี้แหละ โอ้ยไม่ธรรมดานี่ดูเรายิงโอ้โหฟิสิกส์ นี่เราสามารถ control สิ่งเดียวได้พร้อมกันเลยเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดา เหยียบแม่งอย่างนี้เลยเดี๋ยว ฆ่าเราได้ไงอ่ะ งง กูลงแม่งแล้วไม่ไหวแล้วว่ะ โหดูสิมีปืนพกด้วยโอ้โหปืนเกมไม่ธรรมดานี่ทุกคน ดีกว่า Call of Duty เดี๋ยวทุกคนเนี่ย โหคือ reload ต้องกดค้างนี่เกมอื่นมันต้องกดแต่เกมนี้มันต้องเสือกมันต้องมาให้กด กูฆ่าได้กี่ศพแล้ววะ โดนไปหนึ่งศพ เกมเป็นไงเกมโอ้โหเกมโคตรดีเลยว่ะ <laughs> สนุกกว่า Call of Duty Battlefield เยอะ เนี่ย ใครเบื่อเกม Call of Duty นะลอง เหมือนต้องลองอ่ะ มึงลองเลยต้องมาลอง เชี่ยละโอ้โหดูมันยิงสิโอ้โหขอโทษไม่อยากจะโอ้เนี่ยเกมเนี่ยมันบอทมันฉลาดมากเลยทุกคนเนี่ยไม่เคยเห็นบอทเกมไหนฉลาด มาก่อนเลยในชีวิตเนี่ยเกมนี้บอทโคตรฉลาดเลยเว้ย นี่มีปืนกลให้ด้วยโอ้โหเกมดีมากทุกคนต้องมาลอง <laughs> โคตรดีเลย Enlisted อะไรเนี่ยแม่งเกมดีเว้ย กราฟิกไม่เลวเนี่ยมันก็เป็นยุคปี2020มากเลยว่ะ ดูดิโอ้โหฟิสิกส์ ดูความฉลาดของมันกัน แม่งหนืดมาก ดูกูยิงสิกูยิงไม่กี่นัดมันก็ตายหมดแล้วอะ นี่กูยิงกับบอทใช่ไหมเนี่ย โอ้โหสวยกูเก็บได้อีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเคลียร์ไหมเคลียร์ไหม โอ้เกมโคตรดีเลยโว้ย เราถูกโจมตีไว้ อ้าวเฮ้ยกูตายนี่เห็นไหมมันมีฝีมือกันยิงอะจะโม้อะเกมมันดี ต้องมาลองคุณเนี่ย ไม่ลองมันไม่รู้อะมันหนุกมาก ดีชิบหายอะ เออ หนึ่งนัด โดนเต็มๆอ้าวเฮ้ย medic ไอสัตว์ยิงกูซ้ำด้วย โอ้โหกูกำลัง medic ตัวเอง เฮ้ย medic medic เฮ้ย medic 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 เร็วไอสัตว์ยิงกูอีกแล้ว เห็นไหมโหฝีมือไม่ธรรมดาโอ้โห คือบอกว่าเกมมันห่วยนะผมจะด่ายับเลยโอ้โหแม่งโคตรดีว่ะชิบหาย อีชิบหายเลยว่ะ สนุกกว่า Call of Duty เยอะ Battlefield ก็ยังดีกว่าด้วยจริงกว่า Battlefield เยอะเห็นไหมโอ้โหมุมกล้องดูมันสมจริงมากแค่ไหนทุกคนเนี่ยเราเดินติดได้ด้วยโอ้โหสมจริงมาก เฮ้ย ดีชิบหายเลยว่ะ จนกูเริ่มคิดอยู่ในใจขำๆนะว่านี่มันเกม VR เปล่าวันนี้กราฟิกโอ้โหสุดยอดมากเหมือนเกม VR เลยอะ มันอยู่ในโลก VR กราฟิกเหมือนมากอะ เหมือนกราฟิก VR เนี่ย กราฟิก VR มันเหี้ยเลยอะ จะยิงบ้าอะไรกันขนาดนี้เดี๋ยว กูยิงแม่นมาก ไอสัตว์ยิงหนึ่งนั่น สวยไม่สวยไม่ใช่ฝีมือผมเนี่ยยิงใส่ ฟิล์มมิ่งเนี่ยโอ้โหฝีมือ ดูตีนมาสักก่อนกับ Call of Duty เนี่ยมันต้องคุณภาพจริงๆนะ ยิงไม่ได้เรื่องเลยกู ผมมันไม่โดนวะ เอาไอ้สัตว์ทำไมกูตายวะ Medic Medic นี่ นี่ นี่เราต้องบอกแบบนี้นี่การยิงนี่การยิง เอาไอ้ใครยิงกูวะ ไม่ชิบหายเลย นี่เราจะเกิดเป็นคนนี้ดีไม่อะคนนี้ดีกว่ากูเรื่องมาก เดี๋ยวค่อยมารีวิวว่างๆ โอ้โหเป็นกลของดีแม่ต้องมาบู๊แล้วเว้ย ใครบอกว่าเกมมันห่วยนี่จะด่ายับเลยนี่กราฟิกมันโอ้โหโคตรสมจริงเลยเนี่ยยังกับอยู่ใน Battlefield อะ ดีกว่า Battlefield 1มากเลยนี่ทุกคนนะ ถ้าขึ้นฝั่งของมันกูรู้สึกอึดอัดทำไมก็ไม่รู้แต่ที่ในแง่ดีนะมันเกมฟรีก็บุญละ สัตว์มันทำรายได้จากอะไรนะรายได้จากการในเกมบอกไม่มีใครมาโหลดเกมหมู่หัวมึงนะ นี่โอ้โหกูยิงหัวที่มาเดี๋ยว ปืน full auto เนี่ยปืนมันดีมากเลยทุกคนนะฟิสิกส์เนี่ยยิงเนี่ย ไม่ธรรมดาเนี่ยผมยิงแม่นมากโอ้โหจะโม้ ดูสิสมจริงมากเลยนะคนตายโคตรง่ายเลยว่ะ กูถูกยิงนัดเดียวกูตาย เนี่ยมันสมจริงมากนะทุกคนเนี่ยดูเป็นไง เป็นบันไดดีกว่าปืนกลมันต้องอยู่ข้างบนเว้ย ข้างบนไว้ก่อนดี ปืนมัน ดูดิ โอ้โหนั่นทะลุโคตรสมจริงเนี่ย โอ้โหฟิสิกส์ดีมากเนี่ยกับเกม Half-Life 2เวอร์ชันรีเมคกันเนี่ย โอ้โหดูมันยิง Double kill นะเว้ยโอ้โหแม่งปืนดีจริงๆ เฮ้ยแอบดักโอ้โหฝีมือโอ้โหดูมันยิงดูมันยิง ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา reload ก่อน ผมไม่ชอบปืนไรเฟิลอ่ะผมชอบปืนกลนะ จริง โอ้โหดูสิ rifle kill เนี่ยโอ้โห rifle kill ดีมากเลยปืนเนี่ย ใครอยากจะหาเกมแนวโอ้โหอิงยิงกันนะสมจริงเนี่ยกราฟิกแบบยังกาเกมตกมาจากยุค PS6 เนี่ยเอาเกมเนี้ย PS6 แบบไม่กินหนัก แผดเครื่องเลย นะ ถ้าอยากจะมาวัดความแรงของคอมบ้านคุณเนี่ยเกมนี้มันเหมาะมากเลยว่ะ ดูดิโอ้โห reload ได้ด้วยสมจริงมากเลยนะเกมเนี้ย มา reload คุณต้อง reload แบบทีละนัดซะด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาเมื่อกี้ไม่ธรรมดา ดูดิไม่ธรรมดานี่ครับฟิกเกมนี่โอ้โหเกมไม่ธรรมดาเลย เดี๋ยวมัน แต่ปืนกูเลือกไม่ได้เนี่ยกูไม่ชอบปืนนี้ นะผมว่ามันหนืดไปหน่อยนะปกติมันลื่นนะมันจะลื่น เดี๋ยวมันจะเข้ามาแล้ว ใครยิงกูเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว แม่เด็ก เดี๋ยวกูขอเลือดก่อนอย่าเพิ่งฆ่ากูอย่าเพิ่งฆ่ากู ดีโดนไปใส่เวน ไม่มีระเบิดเลยเว้ย เชี่ยมันจะไปยิงกูอย่างเดียวเลย โอ้โหดูมันยิงต่อหน้าจากจ่ายังทำได้ลงคอ เนี่ยเราตายหมดอะ เนี่ยจะต้องไปจากการเป็นพวกสวะเดี๋ยว เกมมันดับเกียรติเองนะนี่ทุกคนดูดิกราฟิกดู ภาพ smooth แบบ110 เฮิร์ตได้มั้งเนี่ยลื่นมากเลย <laughs> เอาจะเป็นแค่60เองจอกูได้แค่นั้น โอ้โหนี่มันเกมที่ลื่นไหลธรรมชาติมากเลยเนี่ยกูมันเลื่อนเกินจริงไปหน่อยวะ ดูยากโอ้โหฟิสิกส์ยาก เดี๋ยวใครยิงกูวะ แม่งเว้ย เดี๋ยวโอ้โหมันยิงแม่นมากทุกคนดูดิฝีมือไม่ธรรมดา นี่ดูดิมีปืนกลโอ้โหได้ปืนกลมาอีกแล้วปืนแบบนาซีมาเลยนะครับทุกคนไม่ธรรมดา มันมีกระสุนต้องคอยจับ เอาจริงๆนะเกมนี้มันเหมาะกับปืนกลมากสุดเลยอะเพราะว่ามันถ้าชอบกูเป็นกลุ่มๆนะ เดี๋ยวคนของเรา เราจะต้องชนะเร็วเดี๋ยว ให้ตายสิวะ เดี๋ยวเขาเราต้องฮิวต้องฮิว มันยิงโหดมากอะนัดเดียวกูตายเลยเว้ย
The enemy is rushing the control point.
ยิงแม่นชิบหายแต่ก็ตายง่ายชิบหายเหมือนกัน เดี๋ยว ให้ไปได้ จะบ้าไม่พออีกละแม่งเอ้ย กราฟิกยังกับการ์ตูนอะ เมื่อกี้ผมประชดมาตลอดเลยนะเกมมันเหี้ยมาก ฟรียังไม่อยากจะโหลดเลยเนี่ยแต่ในฐานะเกมฟรีก็ไม่ควรจะโหลดอยู่ดีแหละ นี่ Fortnite ของมันหนุกกว่านี้เยอะ เกมนี้มันดูทำแบบลวกๆก็ต้องบอกไว้ก่อนนะกราฟิกมันลวกมากมึงใช้ engine อะไรก็ไม่เห็นจะบอก ดูมันยิงคนของเรายิงก็ใช้ได้อยู่นะ ผมรู้สึกทรมานการเล่นเกมนี้มากอะ
Our defense is withstood the attack.
First Blood
We won!
เราชนะได้ไงวะกูงง เดี๋ยวว่ามาจบคลิปเลยดีกว่านะผมทรมานตัวเองมากกับมาเล่นเกมนี้ เนี่ยมันคนจริงหมดเลยเหรอแม่งฝีมือเหมือนบอทเลยว่ะ ผมว่ามันคือบอทนะ นี่มันคนจริงหรือเปล่าวะกูไม่เข้าใจนะว่ามันคนจริงหรือบอท ชื่อมันก็เหมือนจะเป็นคนจริงๆนะ ผมว่าเกมมันไม่ได้ระบุชัดเจนนะมันห่วยมากถ้าชอบคลิปกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe ด้วยงั้นก็บ๊ายบาย